สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับปริศนานะคะ คลิปนี้เหมือนเดิมค่ะ มาแนะนำขนมนะคะ ทาดา นี่ค่ะนูเทลล่านะคะ เป็นเวเฟอร์สอดไส้โกโก้ผสมเฮเซลนัทนะคะ ดูน่ากินเนาะปริศนาเห็นน่ากินก็เลยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆ มาแชร์เพื่อนๆได้ดูนะคะ เดี๋ยวปริศนาชิมก่อนนะ นี่นะคะ หน้าตาของขนม เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลย มาแกะกันเลยนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้หรอ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ อุ้ย ว้าย ซองเขาแกะง่ายมากเลยนะคะ เป็นซองฟอยล์ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ อย่างนี้เลย ดูดีไหม ปริศนาจะกินแล้วนะ ครีมข้างใน หวานมาก ถ้าแช่ตู้เย็นออกมาน่าจะอร่อยนะ เวเฟอร์แข็งไปหน่อย ส่วนครีมก็หวานเกินไป คะแนนเต็ม10ให้ 7.5 นะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในการตัดสินใจซื้อนะคะ คลิปนี้ปริศนาขอจบไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย อ้ออย่าลืมหัวใจให้ปริศนานะ